สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับความเป็นมาและสถาปัตยกรรมของวัดโกกากเดี๋ยวเราไปดูในสถานที่จริงกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์ ประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อปู่จังหวัดสมุทรสาครว่ามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็ สมัยก่อนนะครับองค์หลวงพ่อปู่เนี่ยท่านไม่ได้อยู่จังหวัดสมุทรสาครหรอกนะครับก็คือท่านอยู่วัดช่องสะเดาจังหวัดอยุธยาซึ่งวัดเนี่ยจะอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนแล้วเกิดการชำรุดทรุดโทรมไปมาก คนจีนก็เลยอัญเชิญท่านเนี่ยขึ้นมาทางเรืออัญเชิญมาเนี่ยน่าจะประมาณ3 องค์นะครับอันนั้นเราไม่ทราบนะครับว่ามีองค์ไหนบ้างแต่องค์หลวงพ่อปู่เนี่ยก็คือล่องเรือมาตามแม่น้ำท่าจีนจนมาผ่านหน้าวัดโคกา แล้วตอนนั้นน่ะอยู่ๆก็เกิดพายุฝนรุนแรงฝนฟ้ากระหน่ำ ทำให้ล่องเรือผ่านไปไม่ได้เพราะหลวงพ่อปู่ท่านเนี่ยไม่ใช่โลหะท่านเป็นเนื้อศิลาแลงก็คือต้องเข้าหลบฝน หน้าโบสถ์อุโบสถวัดโคกาก่อน ใช่พอพายุฝนสงบเสร็จก็จะทำการอัญเชิญท่านขึ้นเรือแล้วก็ล่องเรือต่อไปแต่ปรากฏว่าสององค์เนี่ยอัญเชิญขึ้นไปบนเรือแล้วนะยกขึ้นไปได้แต่องค์หลวงปู่เนี่ยคือยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น ใช่คนชาวพม่ารามัญประมาณ20 คนยกไม่ขึ้น ก็เลยเกิดที่ว่าเขาก็เลยว่ามีอยู่คนหนึ่งนะ เขาก็เลยจุดธูป อธิษฐานว่าถ้าองค์หลวงปู่ ท่านจะอยู่ณอุโบสถวัดโคกากเนี่ย ก็ขอให้ยกขึ้นจะได้นำท่านเข้าไปประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่เนี่ยอย่างแบบเป็นทางการ ก็เลยยกขึ้นเสร็จแต่นั้นมาองค์หลวงปู่ พี่จำไม่ได้นะว่าอยู่มาเมื่อพศอะไรเดี๋ยวไปอ่านที่หน้าโบสถ์ได้ ก็คือว่า พอหลังจากนั้นผ่านไปเกิดโรคตาแดงระบาดในเขต ชุมชนชาวโกกะ เนี่ยเขาเรียกชุมชนชาวโกกะนะลูกใช่อย่างสหกรณ์ก็คือสหกรณ์โกกะก็คือโกกะ ทุกคนเนี่ย ก็คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าก็เลยมาบนหลวงปู่ไว้ ว่าถ้าโรคตาแดงหายระบาดเนี่ยจะนำทองมาปิดที่ตาท่าน ใช่พอหายจริงๆปุ๊บ ทุกคนก็เลยแห่กันมานำทองนะมาปิดที่ตาองค์หลวงปู่ ท่านเจ้าวาดคือท่านหลวงปู่กับเนี่ยตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดโกกาน่าจะเป็นองค์แรก ของวัดโกกานะครับก็ เห็นแล้วมันไม่เหมาะสม ท่านก็เลยเหมือนออกอุบายว่า นำแว่นดำมาใส่ให้ท่านดีกว่า เวลาใครจะบนว่าตาแดงหรือเป็นตาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้ลาแว่นตาเก่าไปแล้วก็นำแว่นตาใหม่มาถวายท่านใช่ส่วน ความเป็นมา อุโบสถหลังใหม่เนี่ย มี คนทรง เขามากราบหลวงปู่ที่โบสถ์แล้วก็เห็นว่าหลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่ข้างล่างเห็นหลวงปู่ลอยอยู่กลางอากาศเลยลูกใช่เขาก็เลยไปบอกท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าวาดก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ย การที่จะสร้างโบสถ์ใหม่ให้หลวงปู่เนี่ยก็ยก สูงอย่างที่หนูเห็นเนี่ยใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าทำไมโบสถ์หลังนี้ต้องยกสูงขึ้นเพราะสมัยก่อนโบสถ์เก่าน้ำท่วมไงลูก
อ๋อ
แล้วต่ำกว่าถนนเยอะเห็นไหมครับถนนอยู่นี่แต่โบสถ์เก่า ต่ำลงไปเยอะแล้วเกิดการทรุดตัวลง
ค่ะ
ก็เลยสร้างอุโบสถหลังใหม่เนี่ยตั้งแต่ปี56คือ56เนี่ยวางศิลาฤกษ์56พิธียกเสาคือ58ลูก โบสถ์นี้สร้างมา10 ปี
อืม
จากน้ำพักน้ำแรงและทุกท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์เนี่ยให้หลวงปู่มาเป็นเวลา10 ปีอีกตอนเนี้ยอุโบสถหลังใหม่เสร็จไปประมาณ 80% แล้ว
ค่ะ
เหลืองานแกะสลักผนังที่ลูกเห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้องหนึ่งเนี่ยแกะ2 คน8 เดือน
อืม
ใช่แกะมือนะลูกจากความหนาของไม้3 นิ้วขึ้นไปแกะตารางเมตรละ40,000ติดตั้งประมาณ3 วันเสร็จก็คือต้อง ใช้คนพม่าวัดเนี่ย แบกขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย มาติดตั้งใช่ก็คือว่าประมาณปี71อุโบสถหลังนี้ก็จะแล้วเสร็จก็หมายถึงว่าปี71เนี่ย อัญเชิญหลวงปู่จากด้านล่างขึ้นมาด้านบน ปี72ก็คือฝังลูกนิมิตไปบนช่อฟ้าลงใช่ส่วนงานประจำปีลิฟต์เปิดใช้11ถึง19 มกราคม68ลูก
โอเค
ลิฟต์เสร็จแล้ว1ตัวนะครับก็ข้อมูลจะประมาณนี้นะครับส่วนไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้พม่า ไม้มาจากพม่านะลูกอายุ100 ปีถึง200 ปีขึ้นไปเป็นไม้สักทองทั้งหมดที่หลวงพ่อท่านเลือก ไม่ใช่ไม้ไทยนะครับใช่ประมาณนี้นะครับครับ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับความเป็นมาและสถาปัตยกรรมของวัดโกกากทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยอยากจะแบ่งปันและนำไปเผยแพร่ยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ